สวัสดีครับ สวัสดีพี่จอห์นสันฮะนี่วันนี้หลายคนเป็นแฟนโกเซรั่มของเราหรือว่าครีมไข่ปลาคาเวียร์ทองคำซึ่งวันนี้เอาเซรั่มมานะฮะวันนี้หลายคนจะเริ่มสังเกตแล้วว่าเฮ้ยพอจะสั่งไม่มีให้สั่งแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ อุ้ยใช่เลย
นะรายการเริ่มไม่มี on air ไปขายกระเทียมดำบ้างไปขายคอลลาเจนบ้างนะฮะแล้วล่าสุดคือกลายเป็นว่าโทรไปเนี่ยบอกว่าไม่มีแถมแล้วคือได้โปรปกติเลยแต่ว่าขวดพิเศษเนี่ยเราไม่แถมให้นะครับแต่วันนี้ครับใกล้ลอตเตอรี่จะออกครับวันนี้เลยเอามาให้เป็น
ใช่ครับ ครับ
on air สุดท้ายแล้วจริงๆนะครับซึ่งไปทวนเหตุการณ์ก่อนนะครับว่ามีแฟนคลับของเราจากจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งคนนี้เขาบอกเป็นเจ้าแม่นะโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ที่ไรนะโอ้โหเลขตรงทุกทีเลยนะครับเป็นคนที่แบบว่าล่ำซำนะฮะทีนี้พอ้ล่ำซำครับได้เงินจากลอตเตอรี่ก็เอามาซื้อตัวโกเซรั่มของเราเนี่ย
โอ ครับ
เยอะแยะมากมายครับแต่ซื้อมาเป็นเซตนะทีนี้ซื้อเป็นเซตครับเลยคว่ำเซรั่มให้ดูขวดเล็กสมัยนั้นแล้วที่เหลือเนี่ยคือเหลือบานเลยก็เอาไปแจกแม่ครัวนะที่เป็นแบบว่าเพื่อนร่วมงานเอาไปแจกแม่บ้านพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเราเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเงินบาทเดียวกันที่ทุกคนเนี่ยเคยซื้อขวดแบบนี้นะครับเราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วจ่ายน้อยลงแต่ได้ปริมาณมากขึ้นซึ่งสมการนี้ถ้าเกิดว่าเคล็ดลับเนี่ยขายได้ปุ๊บรับรองว่าขายดีแน่นอนซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมี
ครับ ครับ
สองพัน สายหมด สองพัน สายซึ่งวันนี้เตรียมมาให้
ครับ
สามพัน เลยนะ
ครับ
ให้พี่ออนสันย้ำก่อนครับว่าขวดแบบนี้ครับปกติราคาเท่าไหร่ครับ
คือทวงกันอีกครั้งหนึ่งนะ ขวดหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิลิตร นะฮะ ราคาก็จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ หรือถูกสุดเต็มที่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทครับผม
นี่เลยนะฮะก็คือกลายเป็นว่าสามร้อยเก้าสิบบาทนี่คือถูกสุดแล้วแต่ว่าจะได้ใช้ประมาณ
นี่ได้เท่านี้เลย
เจ็ดถึงสิบสี่ วันใช่ไหม
เออใช่ครับ
วันนี้นะฮะบอกก่อนเลยว่าเราจะทำไซส์หงำขึ้นมาจากขวดนี้นะครับเราทำไซส์นี้ที่หลายคนเนี่ยเคยเห็นแล้วแต่อาจจะไม่ชัดนะวันนี้ซูมกันชัดๆว่ามันใหญ่และมันหงำคือบังมิดเงาแบบนี้เลยนะครับคือฝาเนี่ยเท่ากันแต่ว่าขวดเนี่ยต่างกันห้าเท่าสิบเท่านะครับซึ่งตัวนี้คือปริมาณเนี่ยหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเทให้ดูก่อนด้วยครับนี่เทียบให้ดูเลยนะคือเงินบาทเดียวกันที่เคยเสียกันเนี่ยสามร้อยเก้าสิบมันจะอยู่ตรงนี้หกร้อยเก้าสิบจะอยู่ตรงนี้ปริมาณเนี่ยมันได้แค่นี้แต่ตอนนี้ปริมาณมันแซงแล้วนะครับแซงไปแล้วครับเหมือนการแข่งเรือยาวครับไปครับไหนภาคเรือแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้โห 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 โอ้โห
คือมันไปถึงร้อยมิลลิลิตร
โอ้โห
นะก่อนลอตเตอรี่จะออกเนี่ยให้ดูกันเลยว่าเงินบาทเดียวกันนะครับวันนี้เรามากันง่ายๆแบบนี้โทรกันง่ายๆแบบนี้ถึงบริษัทแบบนี้รับรองว่าได้ปริมาณมากกว่าแน่นอนแต่เดี๋ยวราคาจะไปถึงแค่ไหนให้บอกกันอีกทีแต่ตัวนี้ครับบอกเลยว่าทำไมถึงขายดีเพราะใส่ไข่ปลาคาเวียร์สีดำครับจากประเทศเกาหลีใต้คือไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยเขาจะเป็นเหมือน ดี เอ็น เอ เนื้อเดียวกับโปรตีนบนผิวหน้ามนุษย์ที่ใกล้เคียงกันทีนี้พอเราทาไปมันจะเติมเต็มคือเคยมีคนทาแล้วล็อกกล้องเอาไว้อะพี่จอนสันสามสิบวันในแลบเนี่ยทาไปปุ๊บหน้ามันเติมหน้ามันเติมหน้ามันเติม้ที่เป็นริ้วรอยเป็นร่องเนี่ยคืออยู่ๆมันก็ตึงขึ้นมานะฮะเพราะว่ามันใช้โปรตีนจากตัวไข่ปลาคาเวียร์สีดำแล้วหน้าสว่างเนียนออร่าเนี่ยเพราะว่ามีทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์ผสมเข้าไปซึ่งวันนี้ครับไปดูคนนี้ก่อนเลยดีกว่าเพราะคนนี้ถือว่าเป็นรีวิวแห่งชาติครับน้าอำในวัยห้าสิบปีคือคนห้าสิบปีเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าเบื่อแล้วก็ขี้เกียจดูแลตัวเองเพราะเออปล่อยเหอะห้าสิบแล้วแต่จริงๆห้าสิบเนี่ยนะหน้ามันโดนแดดมาเยอะใช่ไหมแต่งหน้ามาเยอะใช่ไหมทีนี้น้าอำครับก็เลยลองเหยาะครับโกเซรั่มของเราใช้ไปเนี่ยที่เปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วครับ
อืม ครับ ครับ โอ โอ้ ครับ อืม โอ้โห ครับ
เหยาะไปทุกวันครับตรงไหนมีริ้วรอยตรงไหนไม่เนียนตรงไหนซึมซึมโทมๆเหยาะเข้าไปไปดูครับนี่ฮะ กลายเป็นน้าอำห้าสิบ ปีพี่จอนสันที่หน้าเนียนกิฟเลยนะแล้วเดี๋ยวมีรูปหนึ่งที่เป็นหน้าสดเนี่ยคือนี่นี่หน้าสดนะครับหน้าสดคือเติมปากนิดเดียวคือออกงานได้เลยมัดผมทีเดียวออกงานได้เลยเป็นสาวเกาหลีเลยนะฮะอันนี้ห้าสิบพี่จอนสันมีอะไรมาเสนอไหม
อุ้ย โอ้โห ครับ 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 ก็คือสำหรับตัวผมเนี่ยในวัย สี่สิบ ปีนะฮะคือก่อนหน้านี้กลับไปถ่ายละครครับผมยิ้มทีเนี่ยช่างแต่งหน้าทักเลยว่าเฮ้ยจอนสันแกดูแลตัวเองหน่อยฉันแต่งหน้าแกแล้วคือเปลืองเมคอัพอะคือเปลืองจริงผมนึกว่าตัวเองเป็นหมาปักอะฮะผมก็เลยเอาตัว
เพิ่มไหม เออ
Gold Caviar Serum นะมาหยดเลยครับตรงไหนผมลองยิ้มดูฮะทอมันขึ้นริ้วรอยผมหยดและทาไปครับทาเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะแล้วหลังจากนั้นสามเดือนครับกลับมาลองยิ้มใหม่อีกทีนึงครับหน้ากระจกครับปรากฏว่ายิ้มท่าเดิมแบบเดิมแต่ว่าริ้วรอยมันหายไปครับคุณเจนนี่คือเรื่องจริงเลยครับ
เออ ถูกต้อง คืออันนี้อยากให้ลองใช้จริงๆเพราะว่าตัวนี้นะครับเราทั้งนำเข้าจากเกาหลีทั้งสวิตเซอร์แลนด์นะฮะซึ่งตัวนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าหน้ายับมีริ้วรอยรู้สึกหน้าไม่เนียนหน้าโทรมเนี่ยคือใช้เลยฮะเพราะว่าช่วงนี้จะสิ้นปีแล้วจะไปปาร์ตี้ต้องสวยนะครับจะกลับไปเจอพ่อแม่ที่บ้านรวมญาติที่บ้านหน้าต้องไม่เหี่ยวนะครับไปดูอีกสักคนไหมพี่จอนสัน
ครับ ใช่เลยครับ ดีครับผม
คนนี้เด็กกว่าพี่จอนสันหน่อยอายุประมาณสามสิบแปด
ครับ
คือเป็นผู้หญิงที่ต้องโบ๊ะหน้าก่อนถึงจะออกจากบ้านได้ทีนี้โบ๊ะโบ๊ะมาต่อเนื่องสิบปีครับล้างออกมากลายเป็นแพนด้าแบบนี้ครับทีนี้ฮะพอเห็นโกเซรั่มของเราก็เลยลองซื้อไปทาครับ
อืม โอ้โห ครับ
ทาหมดเลยครับรอบหน้ารอบตารอบอะไรทาหมดปุ๊บเนี่ยทุกวันนี้ครับนี่ฮะ
อุ้ย
นึกว่าวงแบบว่าเป็นสาวเกาหลีนะเดบิวต์นะแล้วอายุนี่คือใกล้สี่สิบอะสามสิบแปดอะหน้าเนียนกิฟแต่งหน้ารองพื้นติดง่ายนะครับ
นะ โอ้ ดูดีมาก